สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูวิชุดาน้อยนวลนะคะ สอนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุด และระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ ระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุดนะคะ จากภาพทางซ้ายมือค่ะ ถ้าเรากำหนด L เป็นเส้นตรงที่มีสมการเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 โดยที่ a และ b ไม่เป็น 0 ทั้งคู่นะคะ และ p x 1 y 1เป็นจุดที่อยู่นอกเส้นตรง L และ d เป็นระยะห่างระหว่างเส้นตรง L กับจุด P จะได้ว่า ระยะห่างระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 กับจุด x 1 y 1นะคะ มีระยะ d เป็น absolute ของ ax 1บวก by 1บวก c ทั้งหมดส่วนด้วย root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ เรามาพิจารณาตัวอย่างกันดูนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรง 3x ลบ 4y บวก 2 เท่ากับ 0 กับจุด2ลบ3จากเส้นตรง 3x ลบ 4y บวก 2 เท่ากับ 0 และจุด2ลบ3เราจะได้ a เท่ากับ 3 ค่ะ b เท่ากับลบ4 c เท่ากับ 2 x 1เท่ากับ 2 และ y 1เท่ากับลบ3ค่ะ เด็กๆพิจารณาสูตรข้างต้นนะคะ เราก็เลยแทนค่าได้เป็น d เท่ากับ absolute ของ3คูณ2รวมกับลบ4คูณลบ3แล้วก็บวก2ค่ะ ทั้งหมดถูกหารด้วยรูทของ3กำลัง2บวกกับลบ4กำลัง2ค่ะ ได้เป็น absolute 20 ส่วนด้วยรูท25 ใช่ไหมคะดำเนินการต่อปกติเลยค่ะ จึงได้คำตอบเป็น 4 ค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ระยะห่างระหว่างเส้นตรง 3x ลบ 4y บวก 2 เท่ากับ 0 กับจุด2ลบ3เท่ากับ 4 หน่วยค่ะ พิจารณาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรง 3x บวก 4y เท่ากับ 5 กับจุด 00 จากเส้นตรง 3x บวก 4y เท่ากับ 5 หรือปรับใหม่นะคะได้เป็น 3x บวก 4y ลบ 5 เท่ากับ 0 กับจุด 00 นะคะ เราก็จะได้เป็น a เท่ากับ 3 b เท่ากับ 4 c เท่ากับลบ 5 x 1เท่ากับ 0 และ y 1เท่ากับ 0 ค่ะ พิจารณาจากสูตรนะคะ แทนค่านะคะได้ d เท่ากับ absolute ของ3คูณ0รวมกับ4คูณ0ลบ 5 ทั้งหมดถูกหารด้วยรูทของ3กำลัง2บวกกับ4กำลัง2ค่ะ ดำเนินการทางคณิตศาสตร์ปกติได้เป็น absolute ของลบ5ส่วนด้วยรูท25 ค่ะ ได้เป็น5ส่วน5ใช่ไหมคะ จึงมีค่าเป็น 1 ค่ะ ดังนั้นระยะห่างระหว่างเส้นตรง 3x บวก 4y เท่ากับ 5 กับจุด 00 มีค่าเท่ากับ 1 หน่วยค่ะ คราวนี้เราดูเรื่องถัดมาเลยนะคะ ระยะห่างระหว่างเส้นตรง2เส้นที่ขนานกันนะคะ จากภาพทางซ้ายมือค่ะ ถ้ากำหนดเส้นตรง L1 มีสมการอยู่ในรูปของ ax บวก by บวก c1 เท่ากับ 0 และเส้นตรง L2 ค่ะ มีรูปสมการเป็น ax บวก by บวก c2 เท่ากับ 0 เป็นเส้นตรงที่ขนานกัน เด็กๆสังเกตนะคะ ค่า a กับค่า b เป็นเลขตัวเดียวกันของทั้ง2เส้นตรงหรือ2สมการเลยนะคะ จะให้ d เป็นระยะห่างระหว่างเส้นตรง L1 กับ L2 นะคะ ถ้าพิจารณาจากรูป เราก็จะได้ว่าระยะห่างระหว่างเส้นตรงทั้ง2เส้น มีค่าเป็น d เท่ากับ absolute ของ c1 ลบ c2 ทั้งหมดส่วนด้วยรูทของ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันดูนะคะ จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรง 6x บวก 8y ลบ 5 เท่ากับ 0 กับเส้นตรง 3x บวก 4y บวก 10 เท่ากับ 0 จากเส้นตรง 6x บวก 8y ลบ 5 เท่ากับ 0 นะคะ กับเส้นตรง 3x บวก 4y บวก 10 เท่ากับ 0 เราต้องปรับค่า a และ b ให้เท่ากันค่ะ ดังนั้นสมการ 3x บวก 4y บวก 10 เท่ากับ 0 จึงปรับได้เป็น 6x บวก 8y บวก 20 เท่ากับ 0 หรือนำ2คูณตลอดทั้งสมการนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เป็น a เท่ากับ 6 b เท่ากับ 8 c 1เท่ากับลบ 5 c 2เท่ากับ 20 ค่ะ จากสูตรนะคะ เราก็แทนค่าได้เป็น d เท่ากับ absolute ของลบ5ลบ20 ทั้งหมดส่วนด้วยรูทของ6กำลัง2บวก8กำลัง2ค่ะ คำนวณแล้วได้เป็น absolute ลบ25 ทั้งหมดส่วนด้วยรูท100นะคะ ได้เป็น 25 ส่วน 10 หรือ 5 ส่วน 2 นั่นเองค่ะ ดังนั้นระยะห่างระหว่างเส้นตรง 6x บวก 8y ลบ5เท่ากับ 0 กับเส้นตรง 3x บวก 4y บวก 10 เท่ากับ 0 เท่ากับ 5 ส่วน 2 หน่วยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ